ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เย่เฉินที่กำลังพูดคุยกับลูคัสเกี่ยวกับเรื่องราวและสถานการณ์ทั่วไปในเรือนจำ เมื่อได้ยินการสนทนาทั้งหมดระหว่างเจ้านายของเรือนจำแดนหนึ่งและแดนสอง เขาไม่คาดคิดมาก่อน เรือนจำในตัวเมืองนิวยอร์กแห่งนี้ ที่ไม่มีแม้แต่สนามออกกำลังกายกลางแจ้ง ภายในจะมีคลื่นใต้น้ำช่วงชิงอำนาจเช่นนี้ เมื่อพิจารณาถึงแนวโน้มที่อาจเป็นไปได้ โจเซฟผู้เป็นเจ้านายแดนสองกำลังจ้องหาโอกาสเหมาะสมที่จะล้มล้างเจ้านายแดนหนึ่ง อย่างเจ้าพ่อค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกันกุตตาโวซานเชตแบบถอนรากถอนโคน แม้กุตตาโวจะได้รับการปรนนิบัติอย่างดีเยี่ยมในเรือนจำแห่งนี้ มีชีวิตที่หรูหราเกินเอื้อมของนักโทษคนอื่น แต่เขายังมีความกังวลใจอย่างมากเช่นกัน เป็นความจริงที่ครอบครัวของเขามีอำนาจมาก แต่น่าเสียดาย เหล่านักฆ่าเดนตายของพ่อค้ายาเสพติดเหล่านั้น ไม่สามารถเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ต้องพูดถึงจะเข้ามาในเรือนจำบรูคลินแห่งนี้เพื่อช่วยเขา ดังนั้น ชีวิตและความปลอดภัยของตัวเอง รวมถึงอนาคตของทั้งครอบครัวตกอยู่ในมือของรัฐบาลสหรัฐ และตระกูลรอชาย ในเวลานี้ ลูคัสพูดกับเย่เฉินว่า พฤติกรรมของโจเซฟในวันนี้ไม่ปกติ ชายคนนี้อาจกำลังวางแผนสมคบคิดอยู่ เย่เฉินถามด้วยความสงสัย คุณมองออกได้อย่างไร ลูคัสอธิบายว่า ตามปกติ โจเซฟจะไม่เป็นคนหาเรื่องเพื่อจัดการกับกุตตาโว เขาเป็นสมาชิกแก๊งอเมริกันหัวโบราณ สนับสนุนแนวคิดการต่อสู้แบบไม่ให้เกิดการลุกลาม สนับสนุนการเผชิญหน้าแบบตัวต่อตัว มีความกล้าหาญอยู่ในตัว แต่กุตตาโวนั้นต่างออกไป กุตตาโวทั้งร้ายกาจและมีไหวพริบ เพื่อให้ถึงจุดหมายสามารถทำได้ทุกอย่าง เขาไม่เพียงแต่สังหารศัตรูคู่อาฆาตและตำรวจเม็กซิกันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลเรือนด้วย กุตตาโวชอบใช้วิธีการโหดเหี้ยมที่สุดในการกำจัดศัตรูของเขาอย่างลับๆ เฉกเช่นเดียวกับงูพิษ โจมตีเพียงครั้งเดียวให้พวกเขาถึงแก่ความตายโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น โดยปกติโจเซฟปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดี แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายริเริ่มยั่วยุกุตตาโว เห็นได้ชัดว่าต้องการสร้างปัญหา เย่เฉินพยักหน้า คิดไม่ถึงว่าการวิเคราะห์ของลูคัส พื้นฐานส่วนใหญ่จะสอดคล้องกับกุตตาโว ดูเหมือนลูคัสจะรู้เรื่องทุกอย่างรอบตัวเขาภายในเรือนจำแห่งนี้จริงๆ สิ่งที่หายากที่สุดของคนคนนี้คือ เขาสามารถใช้สมองวิเคราะห์เบื้องหลังความตั้งใจในพฤติกรรมของคนคนหนึ่งได้ ในจุดนี้ เมื่อเทียบกับผู้ชาญฉลาดคนอื่นที่ตนเองรู้จัก นับว่าเหนือกว่ามาก ในเวลานี้ ลูคัสเห็นว่าประตูเหล็กที่เป็นเส้นทางนำมาสู่โรงอาหารจากเรือนจำทั้งสองแดนถูกผู้คุมปิดไว้ จึงถามเย่เฉินว่า นักโทษทั้งหมดล้วนอยู่ที่นี่ ใช่แล้ว ปีเตอร์โจที่คุณกำลังตามหาไม่ได้อยู่ที่นี่หรือ เย่เฉินส่ายศีรษะ เขาให้ความสนใจกับนักโทษทุกคนที่เดินผ่านประตูเข้ามายังโรงอาหาร ไม่พบเห็นปีเตอร์โจว ไม่พบเห็นแม้แต่เงาร่างของโจวเหลียงหยุนที่เขาเคยพบคนนั้น ลูคัสขมวดคิ้ว พึมพำว่า ถ้ามีใครสักคนถูกส่งเข้ามาที่นี่ แต่ไม่ได้อยู่ในบริเวณเรือนจำของทั้งสองแดน มีความเป็นไปได้มากว่า คนจากตระกูลรอชัยซ่อนตัวเขาไว้ เย่เฉินถามเขาว่าถ้าตระกูลรอชัยคิดจะซ่อนตัวใครสักคนในเรือนจำแห่งนี้ พวกเขาจะซ่อนไว้ที่ไหน ฉันก็ไม่อาจบอกแน่ชัดได้ ลูคัสพูดอย่างจริงจัง ชั้นล่างและชั้นบนสุดของเรือนจำนี้ เป็นบริเวณสำนักงานของผู้คุมเรือนจำ ส่วนกลางเป็นบริเวณเรือนจำสำหรับกักขังนักโทษ ฉันไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่สำนักงานมากนัก หากพูดตามเหตุผล พวกเขาไม่น่าจะซ่อนคนไว้ที่นั่น ลูคัสกล่าวเสริมว่า แต่สิ่งที่แน่นอนคือตระกูลรอชัยยังไม่ได้ฆ่าคนที่คุณกำลังตามหา เพราะหากพวกเขาคิดอยากฆ่าใครสักคนในเรือนจำแห่งนี้ พวกเขาจะให้ชายคนนี้ปรากฏตัวในที่สาธารณะต่อหน้าทุกคนก่อน ค่อยใช้นักโทษเข้าไปก่อความวุ่นวาย ฆ่าเขาให้ตายอยู่ในเรือนจำแทนที่จะซ่อนตัวไว้ เย่เฉินถามเขาว่า ถ้าฉันต้องการหาตัวเขาออกมา คุณคิดว่าควรเริ่มจากตรงไหน เรื่องนี้ ลูคัสลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นค่อยพูดอย่างจริงจัง สถานการณ์ภายในเรือนจำนี้พิเศษมาก แม้ว่าเรือนจำทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของตระกูลรอชาย แต่เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ของที่นี่ไม่อาจเข้าถึงพวกเขาได้เลย หากคนที่คุณกำลังตามหาถูกซ่อนไว้โดยพวกเขาจริง ฉันคิดว่าในหมู่ผู้คุมเรือนจำพลูคริน คงมีคนที่รู้เรื่องนี้ไม่เกินห้าคน ในจำนวนหลายคนเหล่านี้ เป็นการยากที่จะติดต่อกับพวกเขายกตัวอย่างพัสดีของที่นี่ หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ฉันเคยเห็นหน้าเขาไม่เกินสามครั้ง ในเวลานี้ เย่เฉินรู้สึกกังวลใจ เดิมเขาคิดว่าปีเตอร์โจน่าจะถูกควบคุมตัวในบริเวณใดบริเวณหนึ่งของเรือนจำแห่งนี้ หากได้พบลูคัสก็จะมีโอกาสได้รับเบาะแสเกี่ยวกับเขาไม่มากก็น้อย แต่กลับคิดไม่ถึงว่า คนที่มีความรอบรู้ดีเรื่องภายในเรือนจำแห่งนี้อย่างลูคัสยังไม่ทราบอะไรเกี่ยวกับเขาแม้แต่น้อย ในเรือนจำที่กว้างใหญ่เช่นนี้ การค้นหาใครสักคนที่ถูกซ่อนตัวไว้นั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด ในกรณีนี้ หากไม่พบในบริเวณเรือนจำ คงสามารถทำได้เพียงใช้พลังวิญญาณเพื่อตรวจสอบในพื้นที่อื่นเท่านั้น การตรวจจับโดยพลังวิญญาณเป็นทางเลือกที่สองของเย่เฉิน หากเขาไม่พบคนในส่วนที่เป็นเรือนจำ การตรวจจับด้วยพลังวิญญาณเหมาะสำหรับการค้นหาศัตรูจากจำนวนคนไม่มากในพื้นที่กว้างใหญ่ เช่นเดียวกับการตรวจหาติงหยวนปอหยุนรูเกอที่ซ่อนตัวในหุบเขา ในเวลานั้น เธอเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวที่มีชีวิตอยู่ในหุบเขา สามารถค้นพบเธอได้ในทันทีเมื่อส่งพลังวิญญาณครอบคลุมทั่วทั้งหุบเขา แต่ภายในเรือนจำนี้ หากให้พูดตามตรง เป็นอาคารที่ซับซ้อนซึ่งมีผู้คนหลายพันคนอาศัยอยู่รวมกัน ความหนาแน่นของจำนวนผู้มีชีวิตนั้นสูงมาก เมื่อพลังวิญญาณถูกปลดปล่อยออกไป จะสามารถตรวจจับผู้คนหลายพันคนได้พร้อมกันทันที การตรวจสอบทีละคนเพื่อค้นหาปีเตอร์โจจากคนจำนวนหลายพันคน สิ่งนี้แม้จะทำได้ แต่เป็นเรื่องยากเย็นพอสมควร เพราะถึงแม้พลังวิญญาณจะช่วยให้เขาตรวจจับสถานการณ์ได้ แต่ก็ไม่สามารถให้เขามองเห็นทุกสิ่งผ่านพลังวิญญาณเหมือนเห็นด้วยสายตาที่แท้จริง ทุกสิ่งสามารถรับรู้ได้ผ่านการสัมผัสจากพลังวิญญาณเท่านั้น อย่างไรก็ตาม นับว่าโชคดีที่ตอนนี้เป็นเวลารับประทานอาหาร นักโทษในเรือนจำมารวมตัวอยู่ที่นี่ทั้งหมด เวลาที่ผ่านมาตนเองให้ความสนใจกับนักโทษที่นี่ทั้งหมดไปแล้ว เมื่อไม่มีปีเตอร์โจอยู่ที่นี่ ตนเองสามารถใช้พลังวิญญาณตรวจสอบพื้นที่อื่น และคนที่อยู่นอกโรงอาหาร สิ่งนี้ทำให้ง่ายขึ้นมาก ทันทีที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็ปล่อยพลังวิญญาณออกไปอย่างเงียบๆ ข้ามพื้นที่เรือนจำแดนหนึ่งและสอง และเริ่มการสำรวจทั่วทั้งเรือนจำ บทที่ หกพัน พลังวิญญาณของเย่เฉินข้ามบริเวณส่วนที่เป็นเรือนจำ เคลื่อนไปตรวจสอบที่ชั้นบนสุดก่อน ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่เรือนจำปฏิบัติงานอยู่ทั้งหมดในขณะนี้อย่างน้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน ยิ่งกว่านั้น คนเหล่านี้ไม่ได้ถูกคุมขัง แม้มีบางห้องจะถูกล็อกไว้ แต่ไม่มีห้องใดที่มีสภาพเหมือนห้องขังพอที่จะใช้กักขังผู้คน เจ้าหน้าที่ทั้งหมดปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศูนย์บังคับการไม่ก็กำลังรับประทานอาหารในห้องอาหารของเจ้าหน้าที่ ดังนั้น เย่เฉินย้ายพลังวิญญาณไปตรวจสอบที่ชั้นล่าง ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างน้อยหนึ่งร้อยคน แต่คนเหล่านั้นกำลังยุ่งวุ่นวายกับการทำงานหรือรับประทานอาหาร ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครถูกคุมขัง เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ คิดกับตัวเอง เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะถูกย้ายไปที่อื่น ท้ายที่สุด ปีเตอร์โจอาจจะเคยอยู่ที่นี่เมื่อนานมาแล้วและไม่เคยถูกส่งตัวไปยังบริเวณเรือนจำตั้งแต่ต้นจนจบ จึงอาจเป็นไปได้ที่ตระกูลรอดชัยแอบย้ายเขาไปที่อื่น อย่างไรก็ตาม เย่เฉินรู้สึกว่าตระกูลรอดชัยแอบควบคุมปีเตอร์โจอย่างมีเงื่อนงำ ส่งตัวเขามาที่นี่เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้คนภายนอกรู้ หากเป็นเช่นนี้ วิธีดีที่สุดสำหรับพวกเขาคือ หลังจากได้ที่เหมาะสมสำหรับการกักขังเขาไว้ ก็ไม่ควรเคลื่อนย้ายเขาไปที่อื่นเหมือนเวลาที่ตนเองส่งคนไปฟาร์มสุนัขของหงห้า จะปลอดภัยที่สุดหากจะโยนคนเข้าไปในฟาร์มสุนัขโดยตรง และไม่ปล่อยให้เขาออกจากที่นั่นอีกเลย ท้ายที่สุด ความเสี่ยงถูกเปิดเผยจะมีตอนที่อีกฝ่ายกำลังเดินทางไปฟาร์มสุนัขเท่านั้น เมื่อคนเข้าไปแล้ว ตราบใดที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอก คนผู้นี้จะไม่ถูกเปิดเผยต่อโลกภายนอกอีกเลย แต่หากมีคนเข้ามา จากนั้นย้ายไปที่อื่น พวกเขาอาจเสี่ยงต่อการถูกเปิดเผยอีกครั้ง แน่นอนว่าเวลายิ่งยาวนาน ปัจจัยความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ในเวลานี้ พลังวิญญาณของเย่เฉินสัมผัสได้ถึงคนผู้หนึ่ง คนผู้นี้เหมือนจู่ๆปรากฏตัวออกมาจากอากาศที่ว่างเปล่าบนพื้นดิน ดังนั้นเขาจึงรวบรวมพลังวิญญาณทั้งหมดไปที่นั่นทันที ค้นพบด้วยความประหลาดใจว่า บริเวณท่อน้ำของเรือนจำ มีปล่องลิฟต์ที่แคบมากปรากฏอยู่ ส่วนกว้างยาวของปล่องลิฟต์นี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนของตัวลิฟต์มีขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่งจุดสอง ตารางเมตรเท่านั้น นอกจากนี้ ปล่องลิฟต์ตัวนี้ไม่ได้มีประตูเชื่อมต่อกับชั้นอื่นใดอีก นั่นหมายความว่าลิฟต์ตัวนี้ต่อตรงจากชั้นบนสุดของเรือนจำไปยังชั้นใต้ดินโดยตรง เย่เฉินไม่รีบร้อนใช้พลังวิญญาณตรวจสอบด้านล่างในทันที แต่เขาตามคนในลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุดก่อน สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือ ทางเข้าของลิฟต์นั้นแท้ที่จริงซ่อนอยู่หลังสำนักงานขนาดใหญ่ที่ชั้นบนสุด ตามการรับรู้ของเย่เฉิน สำนักงานนี้ใหญ่ที่สุดในเรือนจำ น่าจะเป็นสำนักงานของพัสดีผู้ควบคุมเรือนจำมากที่สุด ดังนั้น เย่เฉินจึงส่งพลังวิญญาณของเขาลงไปจนสุดปล่องลิฟต์ทันที แต่สิ่งที่เขาคาดคิดไม่ถึงยิ่งกว่าก็คือ ส่วนใต้ดินของปล่องลิฟต์นั้นไม่อาจหยั่งถึงได้ พลังงานวิญญาณของเย่เฉินล่วงลึกลงไปใต้ดินได้ประมาณ ยี่สิบ เมตร แต่ยังไม่ถึงจุดต่ำสุดของปล่องลิฟต์นี้ นี่เป็นขีดจำกัดที่พลังวิญญาณของเย่เฉินสามารถเข้าถึงได้ ดินและหินหนา ยี่สิบ เมตร ประกอบกับรากฐานคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นปัญหาใหญ่สำหรับการส่งพลังวิญญาณของเขาเข้าไป ต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก อีกทั้งการรับรู้ในตอนท้ายก็เริ่มไม่ชัดเจน ดังนั้น เย่เฉินจึงถอนพลังวิญญาณของเขาออกมาเมื่อคิดว่าไม่อาจล่วงลึกได้มากกว่านี้ เขาสอบถามลูคัสว่า ลูคัส เรือนจำแห่งนี้มีสถานที่ที่ซ่อนเร้นหรือปกปิดเช่นห้องใต้ดินหรือไม่ ไม่ ลูคัสคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดว่า ฉันอยู่ที่นี่มาหลายปี ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับห้องใต้ดินของที่นี่ ยิ่งกว่านั้น นักโทษเช่นฉัน แม้แต่ชั้นหนึ่งก็ไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่ต้องพูดถึงชั้นใต้ดิน เมื่อเย่เฉินได้ยินเช่นนี้ เขานึกข้อสรุปภายในใจ ปีเตอร์โจน่าจะถูกคุมขังในสถานที่ซ่อนเร้นที่อยู่ใต้ดินแห่งนี้ แต่สถานการณ์ในตอนนี้ ตนเองไม่อาจหาหนทางลงไปห้องลับใต้ดินจากที่นี่ ทางเลือกเดียวคือต้องหาทางไปที่ห้องบังคับการของพัสดีก่อน จากนั้นเข้าลิฟต์ที่ซ่อนอยู่เพื่อลงไปจากที่นั่น ความลับที่สำคัญเช่นนี้ตั้งอยู่ภายในห้องทำงานของพัสดี สิ่งนี้ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพัสดีผู้นี้ควรเป็นคนสนิทที่ตระกูลรอชัยส่งมาดูแล สิ่งที่ทำให้เย่เฉินรู้สึกถึงปัญหาใหญ่คือ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในเรือนจำหรือมาจากนอกเรือนจำก็ตาม เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเข้าถึงลิฟต์ตัวนั้น ท้ายที่สุด ที่นี่คือเรือนจำสมัยใหม่ที่มีการรักษาความปลอดภัยระดับสูงสุด มีอุปกรณ์เฝ้าติดตามและอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยต่างๆกระจายอยู่ทั่วเรือนจำ สำหรับเขา การบุกฝ่าเข้าไปไม่ใช่เรื่องยาก แต่หากต้องการลอบเข้าไปอย่างลับๆโดยไม่มีใครสังเกตเห็น เช่นนี้ก็ยากจริงๆ หากคิดจะถอนตัวจากที่นี่ แม้ว่าเขาจะขอให้เฟยเคอร์ซินพาเขาออกไปในตอนนี้ เสาะหาตัวพัสดีจากภายนอก ควบคุมเขาด้วยคำแนะนำทางจิตวิทยา คิดว่าก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้เขาพาตนเองเข้าไปห้องลับชั้นใต้ดินโดยไม่มีใครรู้ ไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดก็ทราบได้ ตระกูลรอชัยจะต้องให้ความสำคัญกับสถานที่แห่งนี้อย่างมาก บางทีพวกเขาอาจส่งคนเฝ้าตรวจสอบปล่องลิบลับ และตัวปีเตอร์โจที่ถูกคุมขังอยู่ด้านล่างทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท้ายที่สุด ตนเองเป็นคนตัวเป็นเป็นคนหนึ่ง หากติดตามพัสดีเข้าไปอย่างเปิดเผย ต้องถูกตระกูลรอชัยพบเห็นอย่างแน่นอน เกรงว่าก่อนตนเองจะได้พบปีเตอร์โจ พวกเขาจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนด้วยซ้ำ ในทางตรงกันข้าม การค้นหาหนทางเข้าจากภายในเรือนจำนั้นน่าจะง่ายกว่า เรือนจำแห่งนี้เป็นเหมือนป้อมปราการของตระกูลรอชัย ตามสามัญสำนึกทางความคิด พวกเขาจะมุ่งเน้นไปที่การป้องกันภายนอก แน่นอนว่าอาจเพิกเฉยหรือทำให้เกิดความเสี่ยงภายในอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเวลานี้ เย่เฉินได้ยินเจ้าพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่กุตตาโวซานเชตพูดกับลูกน้องของเขา มาเตรียมการกันเถอะ หลังอาหารเย็นฉันจะขอเข้าพบพัสดี